สองสาม หนึ่งลูกหนึ่งสองสาม มาหน่อยโอเค อีกหนึ่งสองสาม โอเค
ใจเล็กๆครับผม
เอาใหม่ใหม่หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ครับ
อ่ะเชิญครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Happy New Year นะครับ
เงียบมากเลยค่ะ
Happy New Year <laughs> รอบที่สาม
Happy New Year นะคะ
เอาไปนะ เอออยู่กับกิ้นกับพีทุกปีทุกปีเลยอ่ะ
Happy New Year นะครับพี่ หนุ่ม
Happy New Year ครับพี่กิ้นลูก
ครับ ก็6 ปีแล้วครับที่เซ็นทรัลครับผมก็ปีนี้
ปีนี้เป็นไงบ้างกับเขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกปีหนึ่งของกิ้น
Happy New Year นะครับทุกคน อ๋อ
คอนเซ็ปต์วันนี้คือ Tribute to Love ครับผม
อ่า
บอกว่าให้คนรักกันครับ แล้วก็เป็นปีที่ 6
บรรยากาศที่นี่
ก็เหมือนเดิมนะหนูว่าก็ทุกคนก็น่ารักเหมือนเดิมพี่ๆทุกคนเราก็เจอกันมา 6 ปีแล้ว แล้วก็ทาง Central World ก็น่ารักเหมือนเดิมครับผมที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นแบบ ในส่วนของความอลังการความยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีครับ
อย่างขึ้นชื่อว่าเป็น Times Square of Asia
ครับผมใช่ก็ผมว่าในแต่ละปีเขาก็จะมีธีมหรือว่ามีแบบคอนเซปต์ในการเฉลิมฉลองกันเข้าปีใหม่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยจริงๆแล้วบางปีก็ โควิดบ้างอะไรบ้างเจอเรื่องนี้ส่วนปีนี้ก็เป็นเรื่องของความรักก็สวยงามครับผม
พูดถึงโชว์บนเวทีวันนี้หน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างกับโชว์บนเวทีวันนี้
ก็ดีดีครับดีครับก็รู้สึกว่า ทุกๆปีที่เรามีโอกาสได้มาขึ้นที่ Central World อะไรเงี้ยเราก็จะพยายาม เตรียมโชว์พิเศษเตรียมแบบเพลงพิเศษมาสำหรับวันพิเศษพิเศษก้าวข้ามปีใหม่ด้วยบรรยากาศที่ดีอะไรเงี้ยปีนี้ด้วยของผมเดี่ยวด้วยแล้วก็ที่มาร้องด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
เพลงคู่เป็นไงครับพี่
เพลงคู่เหรอคะ
เพลงโชว์คู่เป็นไงบ้าง
เพลงคู่หัวใจผูกกันนะครับผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร้องคู่กันครับ แล้วก็ พออยู่ในบรรยากาศ moment ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็ซาบซึ้งอะครับ
ใครเลือกเพลงนี้พี่กิน
ช่วยกันเลือกครับผมช่วยกันเลือกช่วยกันเลือกครับใช่
moment บนเวทีเป็นไงบ้างครับนานแล้วห่างกันเลยไม่ได้โชว์คู่กันนานมาก
ก็ นานนะครับนานนานอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่า นานแล้วนานแล้วจริงๆเพราะว่าไม่ได้ร้องคู่กันนานแล้วแล้ว
ใช่แฟนแฟนกำลังใจเต็มไปหมดเลย
ก็ผมว่ามันเป็นเพลงที่เหมาะกับบรรยากาศแหละหมายถึงว่าในช่วงของการที่เราจะมา Tribute to Love ร่วมกันก้าวข้ามปีไปด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าเลือกเพลงที่ความหมายดีๆแล้วก็ร้องด้วยความรู้สึกดีๆครับผม
ครับ
พี่พีเป็นไงบ้างลูก
ก็
ตอนอะไร
หัวใจผูกกันครับ
ไปแน่
ก็ถือว่าเป็นเพลงแบบว่า <laughs> คือเราเคยได้ยินมาแบบว่า
ฮะ
นานมากๆแล้วครับผมก็เป็นความแบบที่บิวกิ้นบอกอะครับเป็นความหมายดีๆอะไรอย่างนี้แล้วก็พออยู่ในบรรยากาศดีๆขับคอนเซ็ปต์ Tribute to Love ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ
ว้
อ้าวปิดไฟไล่
ก็
าใครปิดไฟทำไม
เหรอเนี่ย
น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ เค
Happy New Year
เฮีย Happy New Year ปีรอบ ปิดไฟแล้ว
Happy New Year นะฮะ
ครับ
recap ชีวิตของจิ้นกับพีในปีที่ผ่านมาหน่อยเป็นไงบ้างกับการทำงานด้วยกัน
ก็ปีนี้ใช่ไหมครับปีนี้ก็ค่อนข้างเป็นปีที่ คือปีที่แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยแต่ปีนี้รู้สึกว่าเหนื่อยคนละแบบอะไรเงี้ยครับผมปีนี้ส่วนใหญ่ของปีก็จะเป็นโชว์เป็นคอนเสิร์ตมากกว่าก็มี3 คอนเสิร์ตเลย
ปีแล้วปีแล้วตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
ปีนี้เหรอปีนี้10คอนเสิร์ต
ปี อ่า
เฮ้ยไม่ไหว เฮ้ยไม่ไหว
ไปเลย
ฮะ ปีนี้ใช่ไหมครับก็เพิ่งประกาศไปจะมี fansign ครับผม3เมืองครับที่ประเทศจีนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีปล่อยอัลบั้มออกมาครับผมส่วนอันนี้คือ plan สำหรับครึ่งปีแรกครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกเลยก็คือ3คอนเสิร์ตแล้วก็เป็นคอนเสิร์ต wedding ด้วยคู่กันมีหนังเรื่องซองแดงแต่งผีด้วยแล้วก็มีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่มาเก๊าแล้วก็ที่เมืองไทยด้วยครับ ก็ถือว่าโอเคเหนื่อยแต่ก็สนุกครับ
พี่กินละปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง เหนื่อยเอาการเหมือนกันเรา
ก็ปีที่ผ่านมาก็จริงๆก็ถือว่าเป็นปีที่ดีครับเป็นปีที่ดีแล้วก็ หลักๆก็นี่แหละคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเขาเพราะเขามีคอนเดี่ยวด้วยเขาไปทัวร์ด้วยอะไรเงี้ยก็มี ซองแดงแต่งผีแล้วก็ The Wedding Concert อะไรเงี้ยแต่ของผมจริงๆแล้ว ปีแล้วผมไป ใช้เวลากับการเรียนมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งจบอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เหมือนเราได้ออกจาก pattern อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าทำงานมาหลายๆปีหลายๆปีหลายๆปีแล้วก็พัฒนาตัวเองมา ในสายของการทำงานอะไรเงี้ยครับส่วนปีแล้วเราก็มีโอกาสได้กลับไปสู่ โลกของการศึกษาบ้างแล้วก็ได้ไปเรียนรู้อีกแบบหนึ่งไปได้ประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งไปเจอ กลุ่มคนใหม่ๆไปอยู่ในสังคมใหม่ๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ inspire แล้วก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้พัฒนาตัวเองแบบ ในรูปแบบที่มีความสุขมากครับ
แต่มีผลงานหลายซิงเกิลที่ปล่อยมาเหมือนกันในรอบปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับก็มีเพลงจาก ซองแดงแต่งผีที่เราทำด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีออกซิงเกิลแล้วก็ปิดอัลบั้มด้วยครับปิดอัลบั้มด้วย
ปีหน้า
แต่ปีนี้ต่างหากล่ะ
ปีนี้
ปีนี้เนี่ยเพราะว่าผมจะมีคอนเสิร์ต
จะมีคอนเสิร์ต
เดี่ยวนะครับใน ไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วนะครับก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็จริงๆก็เริ่มซ้อมแล้วแล้วก็ จากปีนี้เป็นต้นไปก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่โฟกัสยาวไปจนถึงคอนเสิร์ตเลยครับอย่างเดียวเลย
ของพี่มี fansign
มี fansign ครับผมแล้วก็มีปล่อยอัลบั้มครับ
งานคู่จะมีอีกไหมครับปีนี้
งานคู่จะมีอีกไหม
หลายคนอยากดูผลงานการแสดง
การแสดงคู่เหรอครับ
อย่าว่าแต่แสดงคู่เลยครับแสดงจะเดี่ยวจะคู่ตอนนี้
ยังไม่มีแล้ว
<laughs>
หาเวลาให้ได้ก่อน
ฮะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมีเนาะถ้ามีโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาครับผม
ครับ
หวังได้ไหมคะแฟนๆหวังได้ไหมคะ
เอาหวังเหรอฮะ
หวังเยอะก็ผิดหวังเยอะนะคะ
อ่า
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
อ่า
อย่าเป็นอาหวังนะคะ
<laughs>
ครับ
อ่ะมาปีนี้แล้วอวยพรให้กันหน่อยพี่กินทำงานมาด้วยกันโอ้ย7-6 ปีแล้วเนาะ
ได้ครับ ก็ทำงานด้วยกันมาทำงานจริงๆน่าจะ7 ปีเนาะอยู่ด้วยกันมาก็น่าประมาณเกือบ10 ปีแล้วครับน่าจะปีที่10แล้วปีนี้พอดีก็จริงๆก็พี่รู้สึกว่าพี่ดีใจกับเขาทุกในทุกๆก้าวนะครับทุกๆ step ที่เขาทำงานมาเลยแล้วก็จริงๆบิวกิ้นก็บิวกิ้นเก่งอยู่แล้วบิวกิ้นก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็ขอให้ ทุกๆการทำงานอะไรเงี้ยมีความสุขมากๆแล้วก็จริงๆพี่ว่า ทุกๆคนรอบตัวอะไรเงี้ยเขาก็พร้อม support บิวกิ้นเสมอครับผมแล้วก็ ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาส ได้มารู้จักกัน แล้วก็ได้ทำงานด้วยกัน
รับพรรับพรครับ
สาธุค่ะ
รับพรครับ
อ่ะพี่กินละ
ก็ สำหรับปี 2026 ก็ขอให้พีพี มีแต่งานที่ดีๆเข้ามามีแต่เรื่องราวที่ดีๆเข้ามาครับผมแล้วก็ขอให้ เรื่องเงินทองไม่ต้องพูดอยู่แล้วเขา อู้ฟู่ร่ำรวย <laughs> ขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงแล้วกันเพราะว่าผมว่าก็ การไม่มีโรคภัยเป็นลาภอันประเสริฐนะครับผมแล้วก็ขอให้ได้ทำงานที่อยากทำอยู่รายล้อมไปด้วย คนรักแล้ว ก็ขอให้ มีความสุขมากแล้วกันผมว่าขอแค่มีความสุขก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ขอให้ได้ทำได้เจอได้มีได้ทุกๆอย่างอย่างที่อยากจะมีแล้วก็คิดว่า พีพีเขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆแล้วเหมือนกันอย่างปีที่แล้วหรือที่ผ่านมาเขาก็ทำอะไรมามากมายแล้วก็ประสบความสำเร็จมามากมายนะครับผมทั้งพีพีแล้วคนรอบตัวพีพีเพื่อนครอบครัวตัวผมเองแล้วก็หลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเรามองไปที่เขาแล้วเราก็รู้สึก ดีใจกับทุกๆความสำเร็จของเขาอยู่เรื่อยๆแล้วก็รอเชียร์อยู่ตลอดครับผม
อวยพรแฟนๆหน่อยปีใหม่แล้ว อ่ะพี่ก็
ก็สำหรับปี 2026 นี้ก็ จริงๆก็ คล้ายๆกับที่อวยพรพีพีนะเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมีความสุขมากแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ทุกๆคนมี ช่วงเวลาที่ดีมากขึ้นกว่าปีที่แล้วมีคนดีๆอยู่รอบตัวมากขึ้นกว่าปีที่แล้วมีโอกาสดีๆมี เอ๊ะนี่ผมเป็นผู้ว่าแล้วป่ะเนี่ยหรืออะไร
ต่อให้ก็มีความมีโอกาสที่ดี
โอ้โหตายแล้ว
มีความรักที่ดี แล้วก็คิดหวังอะไรก็ขอให้สมปรารถนาครับผม
ครับ
แล้วก็ปีไหนปีใหม่ก็เป็นปีแบบว่า
ครับ
แห่งการเริ่มต้นใหม่อะครับ ก็อะไรที่ ไม่ดีก็ทิ้งไปแล้วก็เริ่มใหม่ครับผม
ขอให้เอาหวังทุกคนสมหวังครับผม
ใช่ นะคะเอาหวัง
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Happy New Year ครับ
บปีใหม่ Happy New Year ครับ
ทุกคน Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ
ขอบคุณ ครับ Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ จ๋าแม่
งาแม่
จ๋าแม่
เพลงนี้อยู่
ครับ
อ่ะต่อกล้องนี้นะคะพี่บิวกิ้น1 2 3 1 2 3
เอาไปซ้าย
พี่ขอรูปเป็นแบบ2026ได้ไหมคะกิน20แล้วน้องพี26
ก็พี่น้องพี่26
ของน้องพี26น้องพีอันนั้น2อันนี้6โอเคค่ะกล้องนี้นะคะลูกมา1ได้ค่ะถูกค่ะ1 2 3ค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขวาครับ2026
แบต5%สุดท้ายค่ะ ให้
ได้ครับ
5%สุดท้ายแล้ว
มีใครต่ำกว่า 5%ไหมครับเดี๋ยวไปตรงนั้นก่อน
ได้ครับ
ตรงไหนครับเนี่ย
ไหนอะแม่
อ๋อโอเคได้ครับ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่พี่ Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ
Happy New Year นะครับมีความสุขมากนะครับ
พี่หนุ่ม Happy New Year ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมทุกคน ขอให้มีปีที่ดีนะครับ
ถ่ายรูปกันเลย
นี่กล้องแม่เขาสักรูป
พี่กินลูก เออ
เราบายบาย
Happy New Year นะครับ Happy New Year นะครับ Happy New Year นะครับมีความสุขมากนะครับ มีความสุขมากนะครับทุกคนนะครับ
เก่งมากลูก
Happy New Year นะพี่หนุ่ม
กินเก่งมากลูก
Happy New Year นะครับพี่ขอบคุณครับ
อะไรที่ผ่านไปก็ผ่านไปลูก เริ่มต้นใหม่ค่ะลูก
Happy New Year นะครับ Happy New Year ครับ